มาสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พามากินเอ่อ อ่ามี กินแบบคล้ายๆเกาเหลาเนาะเป็นเกาเหลาที่ทำมาจาก อ่าเป็นมีปลาแซลมอนนะทุกคนซื้อมาแล้วก็มาหั่นชิ้นยาวๆยาวๆนะคะ นี่ปลาแซลมอนปลาแซลมอนนะคะ นี่กินแบบนี้เลยนะคะ ซื้อมาไม่มากไม่น้อยก็พออิ่มหนึ่งนะคะแล้วก็จะเป็นเครื่องในของมีสไบนางมีริ้วเนี่ย นี่ริ้วมีสไบนางแล้วก็มีไม่รู้ส่วนไหนของเครื่องในบ้างนะคะโอ้ย น้ำลายไหลเลยนี่ นะนี่นี่นี่น่าจะเป็นสไบนาง นะคะเดี๋ยวมีผักแล้วก็จะมีนี่ ปูมันเหลืองๆเลยนะ ปูม้าดอง นี่เป็นปูกระเทยมันเหลืองๆเลยนะคะทุกคน อืมนี่ดูมันเด็ มันเหลืองๆวันนี้ซื้อมาแต่พอกินอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะจ๊ะ นี่นี่นี่ซื้อทำคลิปโดยเฉพาะนะจ๊ะ กินกันเลยนะคะ พูดพร่ำทำเพลง เริ่มจากริ้วก่อน อือหือ กระเจี๊ยบเจี๊ยบทิม อือหือ สุดยอด กินมือเนาะ อืม จับจับ ผักแก้มผักแหนม เขือ เจี๊ยบ อืม อืม อืมกินอย่างนี้เลยเนาะ <laughs> เข้าท่าแบบไหนดีเนาะอืม อือหือ สุดยอดเลยทุกคน อือหือ เต็มปากเต็มคำ ส่วนไหนของเนื้อไม่รู้ อร่อย จิ้มน้ำจิ้ม อื้อหือ ซื้อมามาต้ม ใส่ใบมะกรูด นุ่มๆ อืม ตับอร่อย อร่อย ทำมัน ปู สุดเลยมื้อนี้อร่อยมาก อื้อหือ สะใจอ่ะ ได้กินอะไรที่อยากกินอ่ะ นะ อันนี้ส่วนไหนเนาะ ซิมเบิง น้ำจิ้มนัวๆ ทุกแต่ของตัวเองชอบกินมา ริ้ว คำใหญ่ๆ จิ้มฉ่ำๆ